ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีเอาโฆษณาที่เราทำหลังบ้าน Facebook เอามาโชว์ที่หน้าเพจของเราครับ คือปกติเนี่ยเวลาที่เราสร้างโฆษณาหลังบ้าน Facebook เนี่ยมันจะไม่โพสต์มาที่หน้าเพจของเราด้วย ถ้าเราไม่ได้เลือกแบบสร้างโพสต์ แต่ว่าวิธีการสร้างโพสต์เนี่ยมันก็ไม่ดึงดูดนะเพราะว่ามันไม่สามารถใส่ headline ได้ สังเกตป่ะโฆษณาเนี่ยปกติมันจะมีตัว headline นะครับแบบบอกโปรโมชั่นว่าลดจาก ห้าหมื่น เหลือ หมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมีตัว emojicon มันก็จะทำให้โฆษณาของเราเนี่ยน่าสนใจ ซึ่งถ้าเราเอาตรงนั้นอะไปโพสต์ที่หน้าเพจด้วยเนี่ยมันก็จะน่าสนใจเหมือนกันสำหรับคนที่ติดตามเพจของเราอยู่แล้ว ถ้าใครอยากรู้แล้วว่าทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับใครที่ดูคลิปของผมเป็นครั้งแรกเนี่ยผมชื่อบอลขายของออนไลน์มาหลายปีแล้วนะครับและในช่อง YouTube ของผมเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับการทำโฆษณา Facebook การขายของออนไลน์ยังไงให้ปังให้ได้ยอดเยอะๆนะครับถ้าใครอยากจะติดตามคลิปของผมที่ทำออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็กด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งได้เลยครับโอเคไปดูกันเลยครับให้เรามาที่ตรงนี้ครับเก้าจุดตรงนี้เครื่องมือธุรกิจกดไปเลยครับ พอกดไปแล้วเนี่ยก็ลงมาล่างสุดเลยนะก็จะเป็นตรงนี้ใต้หัวข้อดึงดูดลูกค้าก็คือโพสต์บนเพจ กดไปเลยครับโอเคแล้วเราก็เลือกบัญชีโฆษณาของเพจที่เราจะเอาโฆษณามาโพสต์ที่หน้าเพจมากดตรงนี้ตรงโพสต์โฆษณาก็คือมากดตรงนี้ดำเนินการแล้วก็กดเผยแพร่ที่หน้าเพจเนี่ยเดี๋ยวเรามา refresh กัน มาดูว่ามันมาจริงไหมนี่ครับก็มาตามนี้เลยนะเราก็จะมีเป็นตัว headline ที่มันน่าสนใจถ้าใครที่ทำแคตตาล็อกอะไรมันก็จะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับก็มาเลือกเอาไปโพสต์บนเพจเราได้ครับอาจจะยกตัวอย่างให้ดูสมมุติเราสร้างโฆษณานะครับเราก็เพิ่มสื่อไปตรงนี้เนาะผมจะทำเร็วๆเลยตรงนี้ข้อความหลักเราก็ใส่เป็นข้อความของโพสต์ไปผมจะ test ไปแล้วกันเนี่ยจะเห็นว่าตรงข้อความพาดหัวหรือว่า headline เนี่ยมันจะโชว์ตรงนี้ซึ่งเราเปลี่ยนได้เราอาจจะใส่เป็นโปรโมชั่นพิเศษลดจาก หนึ่งหมื่น เหลือ ห้าพัน อะไรเงี้ยมันก็จะดูน่าสนใจกว่านะครับถ้าเราใส่อีโมจิไปด้วยเนี่ยตรงนี้ก็จะแบบดูแบบเออมันดึงดูดกว่านะมันจะไม่แบบแห้งๆเหมือนอันก่อนที่ผมโชว์ให้ดูนะครับก็ปกติผมก็จะใส่เป็นแบบหน้าแบบตกใจอย่างเงี้ยมันจะได้ดูแบบเฮ้ยอะไรวะต้องมากดดูนะ สำหรับตัวโฆษณาแล้วก็อาจจะเป็นพวกเครื่องหมายไฟหรือว่าเครื่องหมายไอตัวสายฟ้ามันจะดูแบบเหมือนโปรเด็ดอย่างเงี้ยแบบร้อนไฟลุกอะไรเงี้ยครับจะเห็นว่าเนี่ยในโพสต์เราก็จะมีตัวแบบนี้นะมันจะแบบเหมือนมันเป็นสีสันอะเพราะว่าปกติเนี่ยตัวหนังสือกับไอตัวแถบตรงเนี้ยมันก็จะกลืนกันใช่ปะมันก็จะดูไม่เตะตาเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใส่ตัว emojicon เนี่ยมันจะเตะตาครับซึ่งถ้าเราเอาไปโพสต์ที่เพจเนี่ยมันก็จะเตะตาคนที่อยู่ในเพจเหมือนกันแล้วลองกดเผยแพร่ดูอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อนว่าถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะไม่โชว์ที่หน้าเพจเนี่ยเห็นปะจะไม่มีนะครับจะไม่มีอันที่เราเพิ่งทำไปถ้าเราจะเลือกโพสต์จากเพจก็คือที่เราลงที่หน้าเพจ Facebook ของเราเนี่ยเราจะเลือกตรงนี้ตรง กดไปที่สร้างโฆษณาแล้วก็ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้ว กดเลือกตรงนี้ตรงเลือกโพสต์โอเคตรงนี้ก็จะเป็นโพสต์ตามหน้าเพจแล้วนะมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับโอเคเป็นอันนี้นะครับก็จะเป็นอันที่ผมโพสต์ที่หน้าเพจ อันนี้เป็นอันนี้นะครับเนี่ยอันเนี้ยก็คืออันที่ผมเลือกไปทำโฆษณาจากการใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วจะเป็นอันนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสมมุติเราเลือกแบบข้อความนะครับ เราจะสามารถใส่ปุ่มไปได้ก็คือที่โพสต์ตรงนี้มันไม่มีปุ่มใช่ปะจะเห็นว่าถ้าเรายิงแบบข้อความเนี่ยปกติมันจะมีปุ่ม Messenger ถ้าเรามาเลือกตรงนี้การกระตุ้นให้ดำเนินการเนี่ยแล้วเรากดส่งข้อความแล้วเรากดอัปเดตโพสต์เนี่ยมันก็จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาที่โพสต์ใช่ไหมครับเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น Messenger แล้วก็ส่งข้อความ แต่ว่าตรงนี้มันไม่เด่นนะมันจะไม่เหมือนที่เราสร้างโพสต์ในนี้แล้วก็ยิง ad เพราะว่าเราจะใส่ตรงตรงนี้ได้ให้เป็นตามที่เราต้องการแบบเขาเรียกว่าตรง headline เนาะตรงนี้แบบอาจจะเป็นโปรโมชั่นลดราคาอะไรเงี้ยซึ่งมันจะดึงดูดกว่านะครับเวลาที่เราไปโพสต์ที่หน้าเพจมันก็น่าสนใจกว่าด้วยนะครับที่เห็นไหมครับว่ามันง่ายนิดเดียววิธีที่เราจะเอาโฆษณาที่เราทำหลังบ้าน Facebook ไปโพสต์ที่หน้าเพจของเรานะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ไปที่ Facebook ด้วยให้เพื่อนๆได้เห็นคลิปแบบนี้นะครับหรือว่าแชร์เก็บไว้ดูเองที่หลังก็ได้นะครับแล้วถ้าใครที่อยากจะติดตามคลิปที่ผมจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับผมจะโพสต์คลิปทุกอาทิตย์นะก็จะมีคลิปประมาณนี้นะครับในการทำ Facebook ในการยิงเเอด Facebook ในการขายของออนไลน์ถ้าใครไม่อยากพลาดเนี่ยกด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งที่ช่องผมนะครับตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยจะมีคลิปที่น่าสนใจที่คุณควรดูนะครับไปกดดูได้เลยนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปนั้นครับ